การที่เราจะเอาตัวรอดบนโลกอันแสนวุ่นวายใบนี้ได้ มันยากนะ บางครั้งฟ้าก็ใจร้าย ชอบส่งแต่ปัญหาหนักอึ้งมากมาย มาทดสอบคนตัวเล็กๆอย่างเราเสมอ อย่างคนนี้ พี่ธง พี่ชายที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของน้องๆ ไม่ว่าใครมีเรื่องกลุ้มใจ มีปัญหาอะไร พี่ธงคอยช่วยแก้ไขให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ พ่อกับแม่ทิ้งพี่ธงไว้กับยายพร้อมๆกับน้องอีกสองคนไปตั้งแต่พี่ธงยังเด็ก พี่ธงไม่เคยได้เรียนหนังสือ สิ่งเดียวที่พี่ธงทำคือทำงาน ทำงาน และทำงาน หาเงินเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัว ไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยได้ยินคำว่าเหนื่อยหรือท้อหลุดออกมาจากปากผู้ชายคนนี้ แถมยังคอยมาดูแลเด็กๆอย่างพวกผม ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ราวกับว่าพี่ธงไม่ได้มีน้องแค่สองคนที่ต้องดูแล แต่พี่ธงเป็นพี่ชายของเด็กทุกคนในซอย ตั้งแต่ปากซอย ไปจนถึงท้ายซอย ไม่มีใครที่ไม่รักพี่ธง ไม่ว่าใครเจอปัญหาอะไรมา พี่ธงพร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยได้ทันเวลาเสมอ ถ้าฮีโร่ของคุณคือซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน หรือแม้แต่แซดแมน สำหรับผมแล้ว ฮีโร่ของผมก็คือ พี่ธงการที่เราเหลือตาข้างเดียว มันจะใช้ชีวิตยากไหมวะพี่ แล้วการที่เราเหลือตาข้างเดียวเนี่ย ผมจะไปดู วี อาร์ เป็นสามมิติได้ไหมวะพี่
มึงแน่ใจแล้วเหรอเว้ย มึงคิดดีๆแล้วเหรอ
มันจำเป็นวะพี่ ผมหาทางออกทางอื่นไม่ได้จริงๆ มันเหลือทางนี้ทางเดียวละ
มึงค่อยๆคิดให้ดีๆก่อน คิดทบทวนดีๆ แล้วมึงทำแบบเนี้ย แล้วมึงจะเอาไปบอกที่บ้านว่ายังไงวะ
ผมก็คงโกหกที่บ้านว่า ผมซ้อนวินมอไซค์หน้าไถลไปฟาดกับท้ายสิบล้อ คงไม่มีใครมาสนใจนั่งถามอะไรผมหรอก
เอางี้นะเว้ย กูให้มึงกลับไปคิดดีๆ ให้มึงคิดทบทวนตัวเอง สักสามครั้ง ถ้าครั้งที่สามมึงยังคิดเหมือนเดิมอ่ะ ก็คิดซะว่ามึงตัดสินใจเลือกแล้วกัน
เวลาที่เราเดินมาเจอทางตัน แล้วมันดันไปต่ออีกไม่ได้ อย่างน้อยๆ เราก็หันหลัง แล้วเดินกลับออกไปทางที่เราเดินเข้ามา แต่ในทางเดินเส้นนี้ มีเพียงทางเดียวคือเดินไปข้างหน้า ผมจะหันหลังกลับไป เพื่อเหยียบคราบน้ำตาของคนข้างหลังได้ยังไง ต่อให้ฝ่าฝนกระหน่ำ ฝ่าพายุ หรือทะลุกำแพงไป ไม่ว่าทางทุกทางจะตันแค่ไหน ผมก็ไม่มีสิทธิ์หันหลังกลับไปอยู่ดี ผมได้คำตอบแล้วแหละพี่ ต่อให้ถามตัวเองร้อยครั้งอ่ะ ผมก็ยังยืนยันว่าผมจะทำเหมือนเดิม มันไม่มีทางออกอะไรพี่ ใครให้เป็นผมอ่ะ แม่งไม่มีวันเข้าใจหรอก
งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ให้ลูกค้า confirm มาก่อน ลูกค้ารายเนี่ยเป็นนักธุรกิจใหญ่ เขาอยากจะช่วยลูกชายเขาที่ประสบอุบัติเหตุ และพี่ก็หวังว่าเงินก้อนเนี้ยจะช่วยแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะ เฮ้ย มีคนตัดหน้าเราไปก่อนว่ะ แม่งช่วงนี้มัวแต่ทำงานเลยชะล่าใจ ไม่รู้ว่านายหน้ารายไหน หาดวงตาให้ลูกค้าไปก่อนแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องเสียใจหรอก อย่างน้อยอ่ะ มึงก็มีตาสองข้าง ไว้ดู วี อาร์ แบบที่มึงชอบไงเว้ย เฮ้ย แล้วถ้าเป็นไตอ่ะ มึงกล้าไหม
มันขายได้จริงๆเหรอวะพี่ ถ้าผมขายไปอ่ะ มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม ผมจะไม่ตายใช่ไหม
ขายได้ดีวะ ไตหายไปข้างหนึ่งอ่ะ มึงไม่ตายหรอก อีกอย่าง มึงก็ไม่ต้องสร้างเรื่องโกหก หลอกคนทางบ้านอีก แล้วรอยแผลเป็นอ่ะ ก็ไม่มีคนเห็น มึงดูนี่นะ
ในเวลาที่ปัญหาต่างๆ มันถาโถมเข้ามาทุกๆด้าน ราวกับว่าเรากำลังยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางๆกลางทะเล ที่ค่อยๆละลายเล็กลง เล็กลงไปเรื่อยๆ เท้าเราเริ่มจมลงไปในน้ำเย็นเยือก ตัวเราค่อยๆจมดิ่งลงไป ลึกลงไป ไม่ว่าเราจะพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาแค่ไหน เหมือนกับว่าร่างเรากลับถูกกลืนค่อยๆจมหายไปความมืดมิดใต้ทะเล มันมืดไปหมด มืดไปทุกด้าน มองไม่เห็นทางออก มองไม่เห็นแม้แต่แสงริบหรี่ หรือบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราตกลงไปในหลุม ดิ่งลึกลงไปที่ก้นเหว ต่อให้พยายามดิ้นรนหาทางออกสุดชีวิต มันก็ไม่สามารถคลำหาทางที่จะปีนขึ้นมาได้เลย ทำได้เพียงแค่เดินต่อไป ไม่มีจุดหมาย เดินไปเรื่อยๆ เดินลึกลงไปให้สุดทาง ด้วยใจหวังว่าทางข้างหน้า มันจะมีแสงสว่างสักดวง รอเราอยู่ ได้แต่บอกตัวเองว่า ขอแค่เรายังเดินต่อไป ไม่ว่าทางข้างหน้าจะมืดมิด หรือมืดมนแค่ไหน